ยื่นไปกับล่ามแล้วโดนตัดสิทธิ์ไปทำงานที่อิสราเอลจริงหรือไม่ อายุเกิน 41 ปีไปแล้วอาจจะไม่ได้ไปทำงานที่อิสราเอล ล่ามเตือนว่าระวังโดนหลอกงานอิสราเอล คนใหม่ยังไม่เคยสมัครไปทำงานที่อิสราเอล ต้องสมัครผ่านโครงการ TEC Thailand เท่านั้น ก่อนไปรับชมคลิปการรบกวนกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิป ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมคลิปด้วยกันครับ ก่อนอื่นช่อง Lungnoi ต้องบอกว่าการทำคลิปนี้นะ มันเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ มันเป็นการวิเคราะห์ของช่อง Lungnoi เอง ไม่ได้เกี่ยวข้องใดๆกับเจ้าหน้าที่นะครับ มันจะจริงไม่จริงเหตุการณ์มันจะเป็นยังไงนะครับ หากเจ้าหน้าที่เขาไม่ได้โพสต์แจ้งประชาสัมพันธ์บนหน้าเพจ TEC Thailand เราก็ไม่สามารถจะรู้ได้นะครับ ใครที่อยากรู้จริงๆ ก็ต้องโทรสอบถามเท่านั้นนะครับ มันเป็นสิทธิ์ของเรานะครับ ถ้าเราอยากจะโทรสอบถาม เพราะหากเราทำอะไรที่ผิดไป มันอาจจะทำให้เราโดนตัดสิทธิ์ได้นะครับ มันเป็นสิทธิ์พื้นฐานที่เราควรจะรับทราบนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มประเด็นแรกกันก่อนนะครับ เดี๋ยวอ่านสิ่งที่เขาโพสต์ให้ทุกท่านฟังก่อนนะครับ ขอสอบถามนะครับ ได้วันบินแล้ว แต่วันนี้ TEC ติดต่อมาบอกว่าตัดสิทธิ์เหตุผล เคยยื่นกับบริษัทเมื่อช่วงต้นปีเป็นบริษัทสีฟ้าเปิดรับสมัครคนใหม่ ด้วยความที่เราอยากไปจึงยื่นเอกสารไป แล้วก็เงียบเสียเงินค่ายื่น แบบนี้จะรับผิดชอบยังไงเหมือนเราถูกหลอก เราก็รอจนได้วันบินกับ TEC เราต้องแก้ไขยังไง กู้หนี้มาเพื่อเตรียมตัวตอนนี้เครียดมากพอจะมีทางออกทางไหนบ้างครับ คือช่อง Lungnoi พูดไปก็เหมือนจะซ้ำเติมนะ แต่จริงๆเคยบอกประเด็นนี้ไปแล้วว่า ใครที่ไปกับโครงการ TEC Thailand นะครับ ไม่ควรจะไปยื่นกับล่าม หรือว่าใครก็ไม่รู้นะ แล้วไปเส้นทางด่วนนะครับ ช่อง Lungnoi ก็เกรงว่ามันจะมีปัญหาในการยื่นวีซ่านี่แหละ ที่เคยคิดไว้นะ แล้ววันนี้มันก็เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นจริงๆนะครับ เอาเป็นว่าไม่ซ้ำเติมแล้วกัน แต่บอกที่มาที่ไปว่าช่อง Lungnoi เคยเตือนแล้วนะครับ ว่าสิ่งนี้มันอาจจะสร้างปัญหาให้กับพวกเราในอนาคตได้ ช่อง Lungnoi คาดเดาว่าเจ้าหน้าที่ยื่นเรื่องไปที่หน่วยงานพีบ้านะครับ ซึ่งเป็นผู้พิจารณาการไปทำงานที่อิสราเอล จากนั้นจะพบรายชื่อของเราที่เราเคยยื่นกับล่ามสีต่างๆนะครับ พอเรายื่นไปมันก็มีชื่อเราอยู่ในระบบ เปรียบเสมือนว่าเราเป็นแรงงานที่เคยขอวีซ่าแล้ว และได้วีซ่าแล้ว เพราะว่าถ้ายังไม่ได้วีซ่าหรือว่ายังไม่ได้ผ่านการอนุญาตอนุมัติจากทางการอิสราเอล จะไม่เกิดเหตุการณ์นี้โดยเด็ดขาดนะครับทำไมมันยื่นไปไม่ได้นะครับ อย่างที่เราท่อง 15 ข้อผูกพันนะครับ มันบอกชัดเจนว่าเราต้องไม่เคยไปทำงานที่อิสราเอล ประเด็นปัญหาคือเรายังไม่ได้บินไปทำงาน แต่ทางเจ้าหน้าที่อิสราเอลเขาเช็คแค่ว่าเรามีรายชื่อเคยได้รับอนุญาต ให้ไปทำงานอิสราเอลแล้วหรือยังนะครับ พอไปเช็คแล้วมันมีนะครับ ท่านก็ไปไม่ได้ไงครับ เหตุผลคิดว่าเป็นแบบนี้นะ จริงไม่จริงเจ้าหน้าที่ต้องเป็นคนชี้แจงเท่านั้นนะครับ เพราะมันเป็นประเด็นแบบนี้เกิดขึ้นมานะครับ ปรากฏว่าล่ามบริษัทสีฟ้านะครับ ก็ออกมาชี้แจงที่หน้าเพจของเขานะครับ เขาแจ้งว่าคนใหม่ที่เคยยื่นสมัครกับล่ามสีฟ้ามาอิสราเอลและได้รับอนุมัติใบรับ เข้าประเทศแล้ว แต่ยังไม่ได้บินเข้ามาเนื่องจากปิดน่านฟ้าไปก่อน ก็แสดงว่าตรงกับที่ช่อง Lungnoi คิดไว้นะ แสดงว่าได้รับการอนุญาตแล้ว พวกเราเป็นคนที่ทางการอิสราเอลอนุญาตให้เข้าประเทศไปทำงานไปแล้วนะครับ แต่ไม่ได้บินไปนะครับ เนื่องจาก TEC กลับมาจัดส่งซะก่อนนั่นแหละ หาก TEC แจ้งว่าชื่อยังอยู่ในระบบให้ส่งหน้าพาสมาให้นะ จะส่งเรื่องไปที่กองวีซ่าเพื่อเอารายชื่อออกจากระบบให้ค่ะ จะมีตกหล่นไม่กี่คนนะคะที่กองวีซ่ายังไม่เอารายชื่อออกจากระบบ อันนี้เป็นข่าวดีสำหรับคนที่ยื่นนะครับกับล่ามสีต่างๆและอาจจะไม่ใช่ล่ามสีฟ้าสีเดียวนะครับ แสดงว่าการทำงานของหน่วยงานอิสราเอลนะครับเขาก็เอารายชื่อออกอยู่ แต่อาจจะมีบางคนที่ตกหล่นนะครับ นี่ก็ยังดีว่ามันไม่ได้เป็นทุกคนนะครับ ถ้ายื่นทุกคนแล้วโดนระงับทุกคนนี้ตายแน่เลยนะครับ ใครที่ไปยื่นกับล่ามเพื่อจะไปทางด่วนในช่วงนั้น แล้วมีรายชื่อบินไปทำงานที่อิสราเอลหรือว่ารอสัมภาษณ์อยู่นะครับ คุณอาจจะต้องติดต่อล่ามนะครับ เพราะว่าถ้าจะให้หวังว่าถ้าจะให้ TC เป็นคนแจ้งนะครับ เขาคงไม่แจ้งนะครับ อันนี้บอกตรงๆว่า เขาคงไม่ได้มาทำหน้าที่นี้นะครับ อันนี้มันขึ้นอยู่กับทาง TC Thailand นะครับ ว่าจะมีกระบวนการทำงานอย่างไรนะครับ แต่เราไม่ต้องหวังพึ่งเจ้าหน้าที่นะครับ เราดำเนินการของเราเลยนะครับ ให้ติดต่อล่ามสีต่างๆที่เราเคยยื่นนะครับ ว่าเราประสงค์จะขอถอนชื่อออกจากระบบ หากชื่อเรายังอยู่ในระบบนะครับ ประเด็นต่อมาคือมีคนมาโพสต์บอกว่าวันที่เขาไปสัมภาษณ์นะครับ เจ้าหน้าที่ตัดสิทธิ์เขาเนื่องจากเขาอายุเกินนะครับ ซึ่งประเด็นนี้ตอนแรกช่อง Lungnoi ก็ไม่ค่อยจะเชื่อนะครับ มันก็เหมือนเคสที่บอกว่าโดนตัดภาษาอังกฤษ โดนตัด เรื่องวิดพื้นเรื่องอะไรก็ตามนะครับ เท่าที่คุยกับเจ้าหน้าที่มาส่วนหนึ่งนะครับ ตอนนั้นยังพอคุยได้เนาะ เขาบอกว่า หลายๆเหตุผลในการองค์ประกอบไม่ใช่เรื่องนั้นเรื่องเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องอายุช่อง Lungnoi ก็เลยมองว่ามันอาจจะเข้าใจผิดหรือเปล่านะครับแต่พอไปดูโพสต์ข้างในนะครับพอไปดูสิ่งที่เขาพูดนะครับแล้วก็มีคนมาบอกนะครับ มันก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับว่า เจ้าหน้าที่บอกว่าก่อนวันบินต้องอายุไม่เกิน41ปีเรื่องนี้จะจริงไม่จริงช่อง Lungnoi ไม่ทราบนะครับไม่กล้าถามเจ้าหน้าที่ละมันเป็นสิ่งที่เจ้าหน้าที่ต้องชี้แจงเองเพราะฉะนั้นถ้าเจ้าหน้าที่ไม่ชี้แจงบนหน้าเพจ TC Thailand นะครับ แล้วคุณ อยู่ในช่วงวัยที่มันอาจจะเกินนะครับ คุณก็อาจจะต้องลองโทรสอบถามนะครับ เพราะถ้าไม่โทรสอบถามสิ่งที่เกิดขึ้นคือวันที่คุณไปสัมภาษณ์ แล้วเจ้าหน้าที่ว่าหุยคุณอายุใกล้จะหมดแล้วนี่นะครับอาจจะบินไม่ทันเขาตัดสิทธิ์คุณ คุณเสียค่าใช้จ่ายนะทั้งค่าเดินทางค่าที่พัก ค่าจิตใจคุณอีกนะครับที่ตั้งความหวังไปเยอะแยะไปหมดนะครับ ก็อยากจะบอกว่าต้องช่วยเหลือตัวเองนะครับ สิ่งพวกนี้คุณลองโทรสอบถามละกันนะครับช่อง Lungnoi ไม่มีข้อมูลให้นะครับว่าเจ้าหน้าที่ควรแจ้งบนหน้าเพจให้มันชัดเจนนะครับทางผู้สมัครเขาจะได้ตัดสินใจเองนะครับว่าเขาจะไปหรือไม่ไปเข้าใจแหละว่าเจ้าหน้าที่อาจจะไม่อยากโดนไม่อยากตัดสิทธิ์นะครับ เพราะว่าบางทีอาจจะได้บินเร็วนะครับแล้วอายุเขายังไม่เกินเนี่ยเขาก็จะไปได้นะครับ แต่เรื่องพวกนี้ถ้าเขาทราบก่อนเขาอาจจะประเมินตัวเองว่ามันไม่ทันอยู่แล้วนะก็ไม่อยากเสียค่าใช้จ่ายเขาก็จะได้ไม่ไปนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ทางเจ้าหน้าที่นะครับเพราะคงไปสั่งอะไรเขาไม่ได้นะครับประเด็นสุดท้ายที่อยากจะมาพูดคุยกันก็คือการที่มีข่าวว่ามีการรับสมัครไปทำงานเกษตรที่อิสราเอล โดยเขาบอกว่าจะส่งผ่านกรมถูกกฎหมายแต่ไม่ผ่านโครงการ TEC Thailand นะครับมีการรับสมัครเองนะครับบนหน้าเพจนั้นเพจนี้บนช่องทางไลน์นะครับที่ส่งต่อๆกันมานะครับ ก็ต้องแจ้งเป็นครั้งที่100ละกันเพราะตั้งแต่ทำคลิปอิสราเอลมาช่อง Lungnoi ยืนยันมาตลอดนะครับว่า จะไม่มีการไปทำงานอิสราเอลโดยไม่ผ่านโครงการ TEC Thailand ยกเว้น ตอนที่มันมีสงครามแล้วทางล่ามเขาลุกขึ้นมาจัดส่งกันเองหรือว่าไปเส้นทางด่วนนั่นแหละที่เราพูดถึงต้นคลิปเนาะที่ว่ามีการยื่นแล้วพออยากจะไปกับ TC Thailand ปรากฏว่าไม่สามารถไปได้เพราะมีรายชื่ออยู่แล้วนะครับเป็นเคสเดียวที่มันเกิดขึ้น แต่นั้นก็เกิดขึ้นกับล่ามนะครับซึ่งเป็นตัวแทนของบริษัทจัดหางานอิสราเอลที่อยู่อิสราเอลเขาจะเป็นคนดูแลแรงงานเป็นคนหางานให้นะครับ ก็พูดง่ายๆว่าถูกต้องตามกฎหมายของอิสราเอลนะครับแต่ประกาศที่เราเห็นเนี่ยใครก็ไม่รู้นะครับไม่ได้ออกตัวว่าเป็นล่ามด้วยนะครับ นี่คือสิ่งที่น่ากลัวนะครับ อย่าไปสมัครนะ เตือนแล้วเตือนอีกนะครับ และล่าสุดล่ามก็ออกมาเตือนเองนะ ล่ามได้โพสต์ว่าทาง TIC ได้แจ้งเที่ยวบินคนใหม่ที่กำลังจะมาหลายไฟลต์เลยค่ะ เป็นสัญญาณที่ดี ทาง TIC กลับมาส่งคนใหม่ได้ตามปกติ หาก TIC ส่งคนใหม่ บริษัทเอกชนจะไม่มีการเดินเรื่องคนใหม่เองนะคะ จะผ่าน TIC Thailand เท่า ส่วนคนเก่าบริษัทยังรับปกติค่ะ คนเก่าคือใคร คนเก่าคือคนที่เคยไปทำงานอิสราเอลแล้วนะครับ มีสัญญาไปแล้ว 1 สัญญานะครับ แล้วต้องการกลับมาทำงานที่อิสราเอลอีก อันนี้ล่ามเขารับสมัครอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นใครที่สนใจจะไปทำงานอิสราเอลแล้วคุณเคยไปทำงานที่อิสราเอลมาแล้วก็ติดต่อผ่านล่ามได้นะครับ โอเค หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์นะครับ ใครที่อยากไปทำงานที่อิสราเอลใกล้เข้ามาแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมีการรับสมัครงานเกษตรที่อิสราเอลเป็นรุ่นที่ 18 คิดว่าไม่เกิน 2 เดือนนับจากนี้ไปนะครับ ท่านก็รอติดตามข่าวสารที่หน้าเพจ TIC Thailand ให้ดีนะครับ หรือติดตามช่อง Lungnoi ไว้นะครับ เมื่อไหร่ที่เขาประกาศก็จะเอามาแจ้งให้ทุกคนได้รับทราบนะครับ อย่าไปสมัครกับพวกที่ไม่มีตัวตนเลยนะครับ คุณเสี่ยงที่จะโดนหลอก แล้วก็ไม่มีทางจะได้เงินคืนอย่างแน่นอนนะครับ ก่อนจบคลิป รบกวนกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิป ขอบคุณทุกยอดแชร์ ยอดติดตาม ยอดไลค์ ที่มีให้กับช่อง Lungnoi เสมอมา วันนี้ช่อง Lungnoi สวัสดีนะครับ